สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเกตจะมาสอนเรื่องประโยค3ส่วนนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากัน ครูเกตมีคำมาให้เด็กๆได้ลองเรียนกันดูค่ะ ไปพบกันเลยค่ะ
อ่านคำที่กำหนดให้แล้วช่วยเลี้ยงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ ไปดูคำกันเลยค่ะ ตลาด ตอนเช้า คุณแม่ ทุกวัน ไป ลองดูสิคะ ได้ประโยคว่า เฉลยแล้วนะคะ คือคุณแม่ไปตลาดตอนเช้าทุกวันค่ะ อีกสักประโยคนะคะ มีคำว่า ก่อนนอน หนังสือ อ่าน ธรรมะ คุณตา เด็กๆลองดูสิ ได้ประโยคว่า เฉลยแล้วนะ คุณตาอ่านหนังสือธรรมะก่อนนอนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ พอเข้าใจประโยคกันแล้วนะ งั้นเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะ ประโยค3ส่วนคือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธาน กริยา กรรม ขยายประธาน ขยายกริยา และขยายกรรมค่ะ เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูเกตจะอธิบายเป็น2แบบคือ แบบที่1จะมีประธาน กริยา กรรม ตัวอย่างเช่น ฉันตัดเล็บ ฉันเป็นประธาน ตัด เป็นกริยา และเล็บ เป็นกรรมค่ะ ลองดูอีกตัวอย่างนะคะ แม่ทอดปลา แม่เป็นประธาน ทอดเป็นกริยา ปลาเป็นกรรมค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูแบบที่สองกัน เราอาจจะมีส่วนขยายเพิ่มเข้ามาคือ ประธาน ขยายประธาน กริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม ตัวอย่างเช่น คุณพ่อของฉันขับรถสีแดง ประธาน คุณพ่อ ขยายประธานของฉัน กริยา ขับ กรรม รถ ขยายกรรม สีแดง ลองดูอีกตัวอย่างนะคะ นกกางเขนจิกหนอนตัวใหญ่บนกิ่งไม้ ประธาน นก ขยายประธาน กางเขน กริยา จิก ขยายกริยา บนกิ่งไม้ กรรม หนอน ขยายกรรมคือ ตัวใหญ่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเด็กๆ พอเข้าใจเนื้อหากันบ้างนะคะ งั้น เรามาลองทำแบบฝึกกันเลยค่ะฉันอ่านหนังสือ ลองดูสิคะ ประธานคืออะไร กริยาและกรรม เฉลยแล้วนะคะ ประธาน ฉัน กริยาคืออ่าน กรรมคือหนังสือค่ะ ตัวอย่างสุดท้าย แมวสีขาวกัดหนูตัวอ้วนในครัว ลองดูสิ เด็กๆลองตอบสิคะ เฉลยแล้วนะคะ ประธานคือแมว ขยายประธานคือ สีขาว กริยาคือ กัด ขยายกริยาคือ ในครัว กรรมคือ หนู ขยายกรรมคือ ตัวอ้วนค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมทบทวนเนื้อหาจากใบความรู้และทำใบงานมาส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ